เงินต้นระยะเวลาแล้วก็ผลตอบแทน สาม พลังนี้จะช่วยให้เงินของเราเติบโตออกดอกออกผลได้มากขึ้น ข้าราชการแบบพวกเราหรือมนุษย์เงินเดือนที่อาจจะไม่ได้มีเงินเริ่มต้นลงทุนมากนัก ก็ควรที่จะรีบเก็บเงินให้เร็วเพื่อให้มีระยะเวลาลงทุนที่นาน แล้วส่งเงินไปทำงานในที่ที่ผลตอบแทนไม่ต่ำจนเกินไปและอยู่ในระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อยากเลือกหุ้นเพื่อลงทุนด้วยตัวคุณเอง ไม่ได้มีความรู้ในการลงทุนที่มากนัก หรือแม้แต่ไม่ได้มีเวลามาคอยปรับพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสม หนูคิดว่าเทคโนโลยีอัตโนมัติจาก Jitta น่าจะช่วยคุณได้ค่ะ เพราะว่า Jitta เขาจะใช้เทคโนโลยีในการจัดการให้เราทั้งหมดตั้งแต่การจัดพอร์ตซื้อขายปรับพอร์ต รวมไปถึงรักษาสัดส่วนพอร์ตให้มีความเหมาะสม ตัวหนูเองนะคะก็ได้มีการเริ่มต้นลงทุนกับ Jitta เมื่อประมาณเกือบ สี่ เดือนที่แล้วในนโยบายการลงทุนแบบ Thematic Optimize ด้วยความที่เราเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของ Jitta ก็เลยเลือกให้ เอ ไอ ช่วยจัดพอร์ตให้แบบอัตโนมัติไปเลยค่ะ โดย เอ ไอ เขาก็จะเลือกธีมลงทุนให้เรา สี่ ธีม มีการปรับพอร์ตให้ทุกๆ สาม เดือน แล้วก็เมื่อมีสัดส่วนธีมใดธีมหนึ่งเปลี่ยนแปลงอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะปรับพอร์ตให้ด้วย พูดง่ายๆก็คือเรามีหน้าที่แค่นำเงินไปใส่ไว้ในพอร์ตที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ เอ ไอ ได้เลยค่ะ ซึ่งจากเปอร์เซ็นต์สัดส่วนการเติบโตของพอร์ตนะคะ บอกเลยว่าหนูไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะคะ เอ ไอ จัดการให้หมดเลย อาจจะมีบางช่วงที่พอร์ตมีการติดลบลงไปบ้างนะคะ ตามสภาวะเศรษฐกิจเลย แต่ เอ ไอ เขาก็จัดการปรับสัดส่วนพอร์ตให้มันมีความเหมาะสม โดยในปัจจุบันนะคะ Jitta ก็มี สาม นโยบายการลงทุนให้เลือกค่ะ อันแรกคือ Global อี ที เอฟ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนไม่สูงมากนัก แล้วก็รับความผันผวนได้เล็กน้อย เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น แบบที่สอง Thematic เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนสูง แล้วก็รับความผันผวนของหุ้นได้ปานกลางถึงสูง มีทั้งแบบ ดี ไอ วาย ที่ให้เราเลือกธีมการลงทุนเองได้ หนึ่งถึงห้า ธีม แล้วก็แบบ Optimize ที่หนูลงทุนอยู่ก็คือให้ เอ ไอ เลือกธีมให้เลย เริ่มต้นลงทุนเพียงเงิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกัน และแบบที่สาม คือ Jitta Ranking ตรงนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนที่สูง ชนะดัชนีตลาดและรับความผันผวนของการลงหุ้นรายตัวได้ เริ่มต้นลงทุนด้วยเงิน ห้าแสน บาท และตอนนี้นะคะ Jitta เขาก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ก็คือบริการฝากเงินอัตโนมัติ เพียงแค่เราไปตั้ง ดี ซี เอ ให้หักเงินอัตโนมัติ แล้วที่เหลือก็ปล่อยให้เทคโนโลยีของ Jitta จัดการให้ เราก็สามารถออกไปใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจได้แล้วนะคะ แต่ไม่ว่าจะเลือกลงทุนแบบไหน จะลงทุนกับ Jitta หรือจะลงทุนกับที่ไหนก็ตาม อย่าลืมศึกษาทำความเข้าใจก่อนลงทุนด้วยนะคะ